สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ๋าวันนี้เจ๊มาตอบคอมเมนต์นี้นะจ๊ะซึ่งคอมเมนต์นี้นะอาจจะทำให้รถคุณพังทั้งทั้งที่รถคุณไม่ได้พังสาเหตุที่มันพังพังเพราะว่าไอตัววัดโวลต์ที่เราซื้อมาใช้นะจ๊ะวันนี้ เจ๊มีคำแนะนำเจ๊มีวิธีการเช็คมีวิธีการตรวจเช็คว่ารถ อ่าไฟรั่วหรือไม่รั่วเช็คง่ายๆนะแล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มิเตอร์หรือว่าตัววัดโวลต์ที่เราซื้อมาใช้เนี่ยนะเจ๊จะบอก อ่าข้อมูลหลายๆอย่างให้นะอันดับแรกเรามาดูกันก่อนนะว่า ตัววัดโวลต์ที่เราซื้อมามันมีหลายแบบไอ้คำว่าหลายแบบตรงนี้นะแต่ละแบบมันจะมี ข้อดีข้อเสียอย่างไรเดี๋ยวเจ๊เล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะ ทีนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าตัววัดโวลต์ที่เราได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะตัววัดโวลต์แบบนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจะมีอยู่สองแบบนะมันจะมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือแบบนี้ที่ทุกท่านได้เห็นมันจะวัดได้ two in one นะ two in one คำว่า two in one ก็คือมันจะได้นาฬิกานาฬิกาก่อนเลยอันดับแรกครับตัววัดโวลต์นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าแบบที่สองนะแบบที่สองมันจะเป็น three three ก็คือสาม in one นะสามอย่างในตัวเดียวก็คือมันจะเพิ่มตัววัดอุณหภูมิเข้ามาให้เราด้วยดังนั้นใครจะเลือกซื้อก็เลือกซื้ออ่า three in one ก็แล้วกันนะเรียกเลือกเป็น three in one ก็แล้วกันแต่ทีนี้ มันจะมีนะมันจะมีอีกแบบหนึ่งสำหรับตัววัดโวลต์ราคาถูกๆหลักสิบบาทที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ นะไอตัววัดโวลต์อ่าราคาถูกที่หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะ มันจะวัดไฟได้ตรงกว่านะไอหลักสิบเนี่ยวัดไฟได้ตรงเป๊ะๆเลยหลักสิบวัดไฟได้ตรงเป๊ะเลยแบตมีเท่าไหร่มันก็จะขึ้นเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนแต่ไอตัว two in one three in one นี้ ตัว two in one three in one นี้ วัดโวลต์มันจะไม่ตรงนะวัดโวลต์มันจะไม่ตรงค่ามันจะแข็งมากๆเลยนะค่ามันแข็งนะ ทีนี้นะอ่าไอตัววัดโวลต์ทั้งสองแบบนี้นะไอแบบถูกนะไอตัวแบบถูกแค่โดนความชื้นมันก็พังแล้วไอตัวแบบถูกแค่โดนความชื้นมันก็พังแล้วนะแต่วันมันแต่มันวัดโวลต์ได้ตรงในใจ เอฟ ซี จ๋าแต่ ถ้าเป็น ไอตัวแพงๆตัวหลักร้อยเนี่ย two in one three in one ตรงนี้ ทน นะทน ทนทุกสภาพอากาศแต่ปัญหาก็คือมันจะวัดโวลต์ไม่ตรงนะดังนั้นวันนี้จะพาทุกท่านไปทำการวัดโวลต์นะ อ่าให้ทุกท่านดูตอนนี้ตรงนี้นะอ่าอันนี้มันจะเป็นนาฬิกาถูกไหม มันเป็นนาฬิกานะตัวนี้เวลาเรากดเข้าไปนะมันจะเป็นวัดโวลต์ใน ตัววัดโวลต์ตอนนี้มีไฟอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะมีไฟอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะซึ่งมันเป็นค่าที่ไม่ตรงมันเป็นค่าที่ไม่ตรงเดี๋ยวจะพาไปดูไอตัวที่มันค่าตรงมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะอ่าเรามีมิเตอร์นะครับ อ่าเรามีมิเตอร์ไปจับอยู่ที่แบตเตอรี่สองตัวนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอ่าตรงนี้ให้จำไว้ก่อนว่า สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะถ้า สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ยังไงไฟก็อ่อนไฟก็หมดนะถ้า สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ยังไงไฟก็อ่อนไฟก็หมดแน่ๆ แบตเตอรี่ที่ปกติจะอยู่ในย่าน สิบสองจุดสี่ ถึง สิบสองจุดแปด โวลต์จะไม่ต่ำกว่านี้ นะจะไม่ต่ำกว่านี้แต่ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรา ปกติแบตเตอรี่ของเราปกติแต่ตัววัดโวลต์มันพาเราเพี้ยนนะมันพาเราเพี้ยนนะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกนะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่อ่าแบตเตอรี่ของเรานะเราจะใช้เป็นมิเตอร์สองตัวในการวัดโวลต์ นะตอนนี้มิเตอร์ตัวนี้เห็นไหมเราวัดได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะ สิบสองจุดห้า โวลต์ในรถวัดได้ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์นะในรถวัดได้ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์แต่ตอนนี้มี สิบสองจุดห้าแปด นะอ่าตรงนี้เหมือนกันตรงนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ เห็นไหม อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่อ่าถ้าเราดูอย่างนี้นะมันจะก็จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดหก นะอยู่ประมาณ สิบสองจุดหก ก็สูสีกันนะอันนี้ สิบสองจุดห้าแปด นะอันนี้ สิบสองจุดหก นะซึ่งมันเป็นค่าที่โอเคเรายอมรับได้นะว่าแบตเตอรี่ของเรามีไฟอยู่เท่านี้จริงๆนะแบตมันเต็มแต่ สิ่งที่เราเจอสิ่งที่อ่า เอฟ ซี ของเรานะได้ประสบพบเจอปัญหาก็คือ ไอ้เกจวัดเนี่ยไอ้ตัววัดโวลต์เนี่ยมันหลอกมันหลอกว่าแบตเราหมดมันหลอกว่าแบตเราเสีย นะอันนี้ให้ไปพิจารณาเอาเองนะว่าจะใช้แบบไหนใช้ยี่ห้อไหนคุณจะวัดเปรียบเทียบกับ อะไรจะเอามัลติมิเตอร์มาวัดเปรียบเทียบก็แล้วแต่นะเห็นไหม ที่นะที่ แบตเตอรี่เราวัดได้ นะ สิบสองจุดห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ นะ ก็ประมาณนั้น แต่นี่เห็นไหมมันหลอกว่าแบตรถเราหมดนะ ทีนี้ต่อให้เราทำการสตาร์ทเครื่องโดยเวลาที่เราสตาร์ทเครื่อง โดยเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไฟชาร์จเท่ากันเลย ไฟชาร์จเท่ากันเลยนะ ไฟชาร์จจะอยู่ที่ย่านนะครับ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่จุดแปด หรือบางเคสบางครั้งอาจจะไปที่ สิบห้าจุดสอง แต่การที่แต่การที่อ่าไฟชาร์จไปที่ สิบห้าจุดสอง โวลต์นั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะไปแช่นานตลอดมันอาจจะไปแค่ ยี่สิบสามสิบ วิ พอแบตเตอรี่ชาร์จเข้าเต็มนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋ามันก็จะตัดให้ต่ำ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 ลงมาเรื่อยๆ และถ้าไฟแบตเตอรี่เต็มไฟชาร์จจะมาอยู่ย่าน สิบสองจุดสิบสองจุดแปด ถึง สิบสามจุดแปด จะอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ได้ไปอยู่ที่อ่า สิบสี่จุดห้า เสมอไปนะ แต่ขอให้ไฟแบตเตอรี่มามากกว่าอ่าขอให้ไฟชาร์จมามากกว่าแบตเตอรี่ก็คือไฟมันชาร์จปกตินั่นแหละนะถ้าไฟในแบตเตอรี่ของเรามีน้อย ถ้าไฟในแบตเตอรี่ของเรามีน้อย ไฟชาร์จมันก็จะมามากกว่าแค่หนึ่งโวลต์ ถ้าไฟในแบตเตอรี่มีสิบเอ็ดโวลต์ ไฟชาร์จก็จะมาสิบสองนิดๆนะถ้าไฟในแบตเตอรี่มีสิบสองโวลต์กว่าๆไฟชาร์จจะมาสิบสาม นะสิบสามกว่าๆนะก็จะประมาณนี้ถ้าไฟในแบตเตอรี่มี สิบสามโวลต์ไฟชาร์จจะต้องมาสิบสี่โวลต์กว่าๆนะก็จะประมาณนี้ไฟชาร์จจะมาเยอะกว่าไฟในแบตเตอรี่ของเราเสมอนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าดังนั้นใครก็ตามที่ประสบพบเจอปัญหา อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่า อ่าแบตเตอรี่ของเราเสียให้เช็คมัลติมิเตอร์หรือว่าเครื่องมือวัดของเราก่อนในกรณีนะฟังดีๆในกรณี ที่ท่านบอกมาว่า จอดรถไว้ทั้งคืนหรือว่า สี่ห้า วันแล้วมาสตาร์ทรถไม่ติดตรงนี้ รถไม่ติดเป็นที่เครื่องหรือว่าเป็นที่แบตเตอรี่ อ่าให้เราจอดรถเนี่ย สี่ห้า วันเราจอดรถเราชาร์จแบตให้เต็มหรือว่าเราทำการวัดไฟไว้วัดไฟไว้นะวัดไฟของแบตเตอรี่ไว้แล้วก็ถอดแบตออกเลยถอดขั้วแบตออกเลยจอดไว้ สี่ห้า วันนะ แล้ว มาทำการวัดแบตเตอรี่ดู ไฟในแบตเตอรี่เหลือเท่าเดิมไหม อ่าไฟในแบตเตอรี่เหลือเท่าเดิมไหมถ้าไฟในแบตเตอรี่เหลือเท่าเดิม แล้ว อ่าเราประกอบรถเข้าไปเนี่ยเราประกอบแบตเข้าไปกับตัวรถปั๊บ แล้วก็จอดทิ้งไว้สักคืนหนึ่งไฟในแบตเตอรี่หายไหมถ้าไฟในแบตเตอรี่หายก็แสดงว่า อ่ามีระบบไฟภายในตัวรถรั่ว นะอันนี้ก็ให้เราไปตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะ การที่ ไฟรั่วเนี่ยมันเกิดก็เกิดมาได้จากหลายสาเหตุเดี๋ยวขออนุญาตยกยอดไปเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านจ้า